เวลาดูพระพิไม่แท้เนี่ยบางทีมันสัตว์มันบิดเบี้ยวตั้งแต่พิมพ์พิมพ์ทรง
ใช่ครับสัดส่วนสัดส่วนไม่ได้
รายการรู้ให้ชัดพระ พระหล่อ รูปหล่อคณาจารย์ยอดนิยม มาเรียนรู้ศึกษาต่อยอดไปกับเรา รายการรู้ให้ชัดพระ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการรู้ให้ชัด plus นะครับมาเรียนรู้ศึกษาก่อนที่จะสะสมนะครับวันนี้เรามีพระเนื้อเมฆสิทธิ์อีกหนึ่งพิมพ์
ครับ
มาให้เรียนรู้กันพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ค่อนข้างก็หายากหาแท้ยากนะ
หายากหายากหายาก
ไม่ใช่หาแท้ยากครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์อะไรครับ
เป็นพิมพ์ต้อเล็ก
เป็นพิมพ์ต้อเล็กนะครับ
อาพระเนี่ยผมเรียนอย่างงี้ยิ่งเล็กยิ่งเจอน้อย
ครับ ครับผมยิ่งเล็กยิ่งเจอน้อย
ใช่ครับ จะมีต้อเล็ก แล้วก็ยังมีต้อจิ๋วลงไปอีก
ครับ
อันนั้นยิ่งหายาก
อันนี้ อันนี้เราก็นำมาให้เรียนรู้กัน
อ่า ครับ พอดีองค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งที่ดูแล้วเข้าใจได้ง่าย
นะครับ ครับผม
นะครับ ก็เลยอยากจะมาให้แฟนๆรายการได้ศึกษาร่วมกันอีก
ครับ
อีกพิมพ์หนึ่ง
ครับผมก่อนที่จะไปชมแล้วก็ไปศึกษาเรียนรู้ร่วมกันฝากคนละหนึ่งไลค์นะครับ
ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา
ครับ
นะครับก็คนที่อยากแบ่งปันให้เพื่อนไปร่วมกันศึกษาในทิศทางแนวทางเดียวกันเนี่ยก็ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนด้วย
ครับ
นะครับผมเรามาเริ่มพิมพ์นี้กันเลย
ครับ
นะครับเป็นพิมพ์ของหลวงปู่ทับวัดอนงคารามนะครับ
ครับ
นะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับ
ครับ
อย่างที่เราบอกว่าพระพิมพ์ของหลวงพ่อทับเนี่ยพิมพ์เล็กเนี่ยเราดูยังไงถึงจะรู้ว่าเป็นพิมพ์เล็กครับ
คือก็เข้าเรื่องขนาด
ครับ
นะฮะ ขนาดเป็นปัจจัยที่ ที่สำคัญในการแยกพิมพ์
ครับผม
ขนาดพระเนี่ย
ครับ
มันจะบ่งชี้ว่าเป็นพิมพ์อะไร
ถ้าเราดูจากภายนอกขนาดขนาดเล็กคือประมาณกี่เซนประมาณ
เอ่อ พิมพ์เล็กประมาณ เอ่อ หนึ่งจุดสี่ เซน
หนึ่งจุดสี่เซนนะครับ
หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร
ครับผม
ในส่วนของพิมพ์เล็ก
ครับผม
ครับ คือเรียนอย่างนี้ พระองค์นี้เนี่ย ผมผมอยากให้ดูเรื่องอะไรฮะ
ครับ ครับ
เห็นวรรณสีไหมฮะ
ครับ
วรรณสีเนี่ย
อ่า
คุณผู้ชมทางบ้านจะบอกเอ๊ะเมฆสิทธิ์ทำไมมันไม่เขียว
ครับ
มันเขียวเป็นที่ที่ที่ทำไมพระไม่เขียวมันมีที่มาที่ไป
ครับ อ่า ครับผม
ตรงนี้ อ่าพี่ลองดูดูก่อนที่จะมามาที่มาที่ไปองค์นี้ก็คือ อ่า เริ่มเริ่มดูที่ อ่า ก่อนที่จะเป็นเมื่อกี้อ่ะพระเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่ผมเรียนอย่างนี้เป็นกรอบนาคโบราณ
อ่า อ่า ครับผม
อ่าพี่ลองสังเกตดู
อันนี้คือที่มาที่ไป
อ่า
ของ ครับ
แรกๆเนี่ยพระในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะห้อยแบบนี้
ครับผม
ก็คือจับขอบเฉพาะข้าง
ครับ
อ่ามันก็เหมือนเทปในเทปตัดชิดที่ผมเคย
ครับ
เราทำไปกันพี่จำได้ไหมองค์สำริดอ่ะที่ผมได้มาเขามีการเลี่ยมเฉพาะขอบพระมันไม่มีกระจก
ครับ ครับผม ครับ
ทีนี้พอห้อยแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ย มันเกิดการสัมผัสกับตัวโดยตรง
ครับ
ทั้งบริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
จริงๆแล้วเป็นเรื่องของคน คนเก่าด้วยว่าเขามีความเชื่อว่าถ้าพระสัมผัสกับตัวจะได้พุทธคุณ
คือมัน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 เป็น ผมว่านะคือในสมัยก่อนอ่ะมันมันยังไม่มีกระจก
อืม
คืออาจจะไอ้นั้นพอมาเป็นยุคหลังแล้วอาจจะมาคิดกันแบบนี้
ครับ
แต่ว่าในยุคแรกๆเลยเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้การทำการทำเอ่อกรอบห้อยคอก็ดีอะไรเนี่ยแรกๆเขาจะยังไม่มีกรอบอีกก็เป็นการถักเป็นการถักเชือกแล้วก็ห้อย
ครับ ครับ ครับ
อ่าพอวิวัฒนาการเริ่มมีการทำกรอบก็จะเป็นกรอบลักษณะแบบเนี้ย
ครับ
จับเฉพาะกรอบแล้วก็ไปห้อยทีนี้พอห้อยไปห้อยมาเนี่ย พระเนี่ยเกิดการสัมผัสตัวเราทั้งหน้าและหลัง
ครับ
โดนเหงื่อเราโดนความร้อนโดนไอตัวเนี่ยพระมันเลยเกิดวรรณสีดำผิวเนี่ยชั้นชั้นเอ่อชั้นในของพระเนี่ย
ครับ ครับ
พระเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ยเอ่อสี่ชั้น
ครับ
ชั้นสุดท้ายนี่คือจะเป็นสีตะกั่ว
ครับผม
ชั้นรองลงมาก็จะเป็นสีนี้
ครับ
พอถัดจากชั้นก่อนที่จะเป็นสีนี้ก็จะเป็นออกสีสแตนเลส
อือฮึ
แล้วก็จากสีสแตนเลสก็มาเป็นชั้นเปลือกนอกคือเขียว
ครับผม
พระเมฆสิทธิ์เนี่ยจะมีอยู่สี่ชั้น
ครับผม
ในในผิวในผิวของเนื้อพระนะ
ครับผม
ผมถึงบอกว่าเป็นอะไรที่แปลกในการเรียนรู้พระเมฆสิทธิ์ของหลวงปู่ทับท่านเนี่ย
เดี๋ยวองค์ องค์นี้กับ องค์ที่เราดูให้ตอนต้นรายการนี้องค์เดียวกันเปล่าครับ
องค์เดียวกัน
องค์เดียวกันนะครับอ่าครับผม
อ่าองค์เดียวกัน องค์เดียวกันทีนี้ อ่าพระองค์นี้เนี่ยมีการแกะกรอบออก
ครับผม
อ่าเดี๋ยวค่อยๆดูเนี่ยถึงบอกว่า
ตอนนี้ผมผมกลับไปที่ องค์ตอนต้นรายการก่อน อ่ะครับผม
อ่าเห็นไหมฮะพอแกะกรอบออกไปแล้วเนี่ย
อ่า ตอนนี้ถอดรูปแล้ว
อ่าพระก็จะเห็นเห็นไหมฮะ
ครับผม
ทีนี้วรรณะผิวเนี่ยมันไม่ได้เขียวทั้งองค์
ครับผม
เห็นไหมมันสาเหตุมาเกิดมาจากไอ้คราบดำเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
อ่าแล้วทีนี้ก็เอาน้ำอุ่นเนี่ยไปปัดล้างออก
ครับผม ก็คือล้างพวกคราบ
อ่าพวกคราบสนิมพวกคราบไข่ภาพออกแต่ก็ยังพอเห็นเห็นไหมฮะวรรณะเขียวๆที่แซมในองค์
ครับ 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 ก็ตามซอกต่างๆ
ใช่ฮะยังเห็นอยู่
ครับผม
เห็นไหมตามซอกตามอะไรพวกนี้ก็ยังมีให้เราเห็น
อา ครับผม
องค์นี้ผมอยากให้สังเกตเรื่องอะไรไหมเรื่องการแต่งเห็นไหมฮะ
ครับ
การแบ่งส่วนพระในการแต่ง
ครับผม
เห็นไหมฮะแล้วก็เส้นสาย ในการแต่ง มือที่ปิดพระพักตร์เห็นไหมฮะเป็นเส้นละเอียดเล็ก
ครับ
เห็นไหมฮะเกาไปในทิศทางเดียวกันคือเป็นแบบคมๆถ้าขยายดูดีๆเห็นไหมฮะ
อา ครับผม อันนี้มือนี่ก็จะ จะแต่ง กรีดเป็น
อ่าเป็นเส้นหมดเลย
เป็นเส้นยาว
ใช่ฮะเป็นเส้นยาว
อันนี้ อันนี้เป็นเส้นยาวเลย
เราเคยทำเทปในพิมพ์เล็ก
ครับ
ที่แต่งนิดเดียว
ครับ
อ่าแต่นี่ก็เป็นการแต่ง
อันนั้นจะเป็นชะลูดเนาะ
อ่านี่ก็เป็นการแต่งอีกลักษณะหนึ่ง
ครับผม
เห็นไหมฮะเส้นเนี่ยจะเป็นเส้นคมๆถ้าพี่ขยายให้คุณผู้ชมทางบ้านดูเห็นไหมฮะ
ครับ
การกรีดเนี่ยกรีดเหมือนคมกิ๊บเลย
ครับผม
กรีดมือไป แล้วก็ท้องเห็นไหมฮะแต่งเป็นรอยรูปข้าวหลามตัดเนี่ยจะแต่งได้คม
ครับ ครับ ครับ
มีการเกาพระสวยงาม ตรงนี้แหละคือเสน่ห์ของพระเมฆสิทธิ์
ครับ
ผมเรียนอย่างนี้
ผม ผม เคยให้ ให้ดูเรื่องของ องศาพระนะครับ การแบ่ง แบ่ง เขาเรียกว่าแบ่งอะไรนะ แบ่ง
Center
อ่า สเกลอะครับอ่า
ครับ
แบ่ง center ก็คือสำหรับเวลาคนวาดรูปเขาก็จะมีการแบ่ง แบ่งครึ่งกระดาษ แบ่ง แล้วเขาก็วาดตรงเนี้ย ถ้าดู ดูจากพระเนี่ย พระของเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ย ส่วนมากจะแบ่งลักษณะนี้
ใช่แบ่งแบบได้สัดส่วน
ได้สัดส่วนครับผม
แบ่งเสร็จแล้วมาแต่ง
ครับผม นะ
พระเลยออกมาเรียบค่อนข้างที่จะเรียบร้อย
ครับ
ตรงนี้เป็นเสน่ห์ข้อหนึ่งของพระวัดอนงค์ซึ่งไม่มีสำนักไหนเนี่ยทำแบบนี้
ครับ
นะครับ
เรามาดูไอ้เรื่องของเครื่องมือ อันนี้จะเห็นชัดนิดหนึ่งนะ
อ่าเรื่องแต่งพี่ลองขยายดูรอบๆให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นใช่ไหม
เนี่ยครับอ่าตรงเนี้ย เครื่องมือเนี่ยจะเป็นเส้นกรีดมาเป็นเส้น
เส้นละเอียด
ตรง เป็นเส้นเดียว เส้นเดียวนะครับ
ครับ
นะครับ เวลาแตะ
ตรงท้องก็มีการกรีดพี่ค่อยๆเปิดดูเห็นไหมเป็นรอยร่องรอยในการแต่งเกา
ครับ ตรง ตรงท้องจะเป็นลักษณะเกา แต่ว่าก็ อาจจะขยายไม่ได้เยอะ
เป็นเส้นเกาคมๆเลย
ครับ นะครับ ได้ประมาณนี้เนาะแต่เห็นอยู่ใช่ไหมครับ
แล้วก็ตรง อ่าตรงข้อศอกเห็นไหมข้อศอกข้อพับเนี่ยของพระปิดตาเห็นไหมมีการแต่งเป็นเส้นคมๆเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผม โอเค
เนี่ยพอเราไล่มาถึงมือที่ปิดทวารข้างล่างพี่ดูเห็นไหมเป็นเส้นตรงและในระนาบเดียวกับ
ครับ ครับ
มือที่ปิดข้างบนเห็นไหมเป็นเส้นกรีด
ใช่ใช่เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่ผมบอกอะครับ เป็นลักษณะ ลักษณะ อืม
เป็นการกรีด
นะครับ แล้วก็ดูลำแขนนะครับ ลำแขนก็จะ จะ สวยงามอะว่ามอง
ใช่ฮะ
มองแล้ว
สัดส่วน
สัดส่วนเนี่ยได้สัดส่วน
คือสมส่วน
ครับ เพราะว่าเห็นพระ เวลาดูพระพิไม่แท้เนี่ยบางทีมันสัตว์มันบิดเบี้ยวตั้งแต่พิมพ์พิมพ์ทรง
ใช่ฮะสัดส่วนสัดส่วนไม่ได้
ครับผม นะครับตอนนี้เรามาดูด้านหลังด้านหลังเรามีอะไรให้ดูไหมครับ
ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆคือเขาก็จะแต่ง ทั้งองค์
ครับ
เนี่ยเวลาพระแต่งแล้วเนี่ยช่างก็จะแต่ง แต่งทั้งองค์
ครับผม
แต่ที่เราที่เราไปถามไปสอบถามที่ไปขอความอนุเคราะห์เนี่ยเรียนสอบถามกับ
ครับ ครับ
พระมหาเมืองอินทร์พี่จำได้ไหมพระมหาพระมหาเมืองอินทร์ท่านบอกว่าหลวงปู่เป็นคนแต่งเองหมดเลย
ครับ ใช่ใช่
โดยที่ว่าหลวงปู่ท่านเป็นช่างทองเก่าท่านก็แต่งนั่งแต่งไป
ใช่ ใช่ แล้วก็ เนี่ยด้านด้านล่างเนี่ยจากด้านหลังก็ยังเห็นเส้น
ใช่ฮะ
ที่มีการตกแต่งอยู่นะครับครับ
ในการปาดแต่ง
ครับ เครื่องมือเนี่ย ชุดเครื่องมือเนี่ยถ้าถ้าสังเกตดีๆพระเนื้อเมฆสิทธิ์เส้นเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเดียวเลยใช่ไหมค่รับ
แบบเดียวเลย ใช
ถ้า ดูไปเรื่อยๆนะครับก็ก็จะสังเกตง่ายๆอันนี้มาด้านข้างด้านข้างเราดูอะไรได้ไหมครับ
ด้านข้างก็จะเรียบๆแล้วก็จะเห็นรอยแต่งเห็นไหมฮะก็จะไม่จะเป็นเรียบ
ครับ ครับ ครับก็ยังเห็นวรรณะสี
ๆใช่ฮะ
นะครับวรรณะสีก็ยังเห็นกันอยู่
จะมีการเกาขอบเพื่อให้
ครับ
เกิดความสวยงาม
ครับ
คือคือต้องเรียนอย่างนี้ช่างที่ทำเนี่ยตั้งใจทำมากผมดูแล้วงานข้างๆงานรอบๆวงพวกนี้
ครับ ครับ
ค่อนข้างที่ปราณีต
ครับ
เนี่ยในการแต่งพระ
แต่แต่จริงๆอะช่างก็คือสันนิษฐานก็คือตัวหลวงปู่เอง
ใช่ฮะท่านนั่งทำนั่งแต่งเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ใช้
ครับ อันนี้ เนี่ยครับเมื่อกี้ที่เราบอกว่า
เป็นสันเป็นขอบเลยพี่ดูแต่ง
ใช่แล้วก็วรรณะสีเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ที่เราพยายามจะบอกว่า สีวรรณะเราอย่าไปดูสีเขียวอย่างเดียว
ครับ
นะครับอันนี้ก็ไม่ไม่ใช่สีเขียวอย่างเดียว
ใช่ฮะ
นะครับ ก็
มันมีชั้นเปลือกผิวพวกนี้
ใช่ใช่นะครับก็วันนี้ก็เราก็เลยนำพระเอ่อเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพิมพ์เล็ก
อีกหนึ่งหมวดพิมพ์
นะครับ
ที่เจอได้น้อยนะครับแล้วก็
ใน ครับผม
หายาก
ครับผม
นะครับ คือพระเมฆสิทธิ์ผมเรียนอย่างนี้
ก็ ครับ
ใหญ่กลางเรายังเห็นแต่ในหมวดของพิมพ์เล็กไม่ว่าจะเป็นชะลูดเล็กหรือต้อต้อเล็กต้อจิ๋ว
ครับ ครับ ครับผม
ยิ่งหายากนะครับก็เลยอยากจะให้แฟนๆรายการแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านเราได้ได้ดูร่วมกัน
อ่าครับ ครับ ก็ ดูแล้ว เอ่อสนใจที่จะเรียนรู้ พระเครื่องเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับเนี่ย ก็ควรจะมีหนังสือ
ครับ
นะครับในในส่วนของคู่มือในการเรียนรู้พระ แท้ในแบบที่ถูกต้องเก็บไว้เรา
ครับ
เริ่มเปิดจองแล้วนะครับเราทางพจน์ได้เขียนหนังสือนะครับเกี่ยวกับพระเมฆสิทธิ์
ครับ ครับ
นะครับจากประสบการณ์แล้วก็จากการค้นคว้า
ครับ
นะครับ ในส่วนต่างๆนะครับแบบพิมพ์ต่างๆนี่เราเรา พยายามรวบรวมให้ได้มากที่สุด
ครับ
นะครับผมก็เปิดจองตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเก้า ธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ครับ
รับพระได้
อ่า รับ
เอ้ยรับหนังสือได้เอาจะเริ่มรับพระ รับหนังสือได้
สิบเก้ามกรา
สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับสนใจติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ
ครับ
ก็ติดต่อกับ
บางคนก็ในช่วงมกราก็ยังเป็นช่วงปีใหม่ก็อาจจะเอาไปให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็
อ่าครับ ยินดีครับ
ลองดูเพราะผมผมเองก็ไม่ได้พิมพ์เยอะ พิมพ์ยอดแค่ห้าร้อยเล่ม
ครับ ครับมันเป็นคุณค่าที่ที่สำหรับ
นะครับ
เอ่อ ในการเรียนรู้
ดีกว่าให้กระเช้าไหม <laughs> บางทีก็
อ่าครับ คนที่เริ่มเริ่มศึกษาใหม่
ให้เป็นของ
คนที่มีความรู้อยู่แล้วไปต่อยอดนะครับ คนที่มีความรู้อยู่แล้ว แต่เห็นพิมพ์ไม่เยอะ ก็ยังดูมาดูสามารถดูพิมพ์ได้
ครับ
ดูอะไรได้
ครับ
นะครับผมก็เพิ่มเติมเพิ่มพูนความรู้ให้ทุกคนมีความรู้แน่นขึ้น
ครับ
ความรู้เรียนทันกันได้นะครับ แค่หมั่นศึกษาในแบบที่ถูกต้อง
ใช่ครับแล้วก็เปิดใจต้องทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเปิดใจด้วย
นะครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ครับผม ก็อย่าง
เรื่องเหตุและผลพวกนี้
ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ
ครับ
คลิปหน้าเป็นตอนเรื่องอะไร ฝากกดติดตาม
ครับ
กดไลค์ กดแชร์นะครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เปิดจองหนังสือวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับหนังสือวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สี่ เก้า สอง สอง สี่ ศูนย์